และนี่คือตัวมัมตัวแม่พันและตอบจาก4EVE
มา มา เดินมาล่ะ
สวัสดีค่ะ
โนโนโนตรงนี้ตรงนี้
อย่าเลยอย่าเลยมานี่ก่อนลูกสาวมานี่ก่อนมาตาออมาลูก
ตรงนี้เหรอคะ
เดินเดินเกิน
สวัสดีค่ะ
เป็นมุก สวัสดีค่ะ สวัสดี
เขาเรียก
สวัสดี
ค่ะ
ว่าเป็นการเดินสับแต่ว่าสับเลยเขียงไปนิดนึง
ค่ะ
เป็นมุกเป็นมุก
เลยเมื่อกี้จ้ะ
อ่ะให้ทักทายแฟนๆกันก่อนทั้งพันและตาออมเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พัน 4EVE นะคะ
สวัสดีค่ะตาออม4EVE ค่ะ
เย้
นี
แล้ววันนี้พวกเขาเป็นตัวแทนจาก4EVE
่
มาร่วมเดินนะฮะแล้วบอกได้เลยว่าเดินเฉยๆไม่ได้ต้องพูดด้วยเพราะวันนี้ไม่พูดไปก็ Life Boy นะฮะ
เออ เออเออ
เราทำงานกันเป็นทีมค่ะ
เราทำงานกันเป็นท
ดิฉันรับหน้าที่โปรโมทให้4EVE
ีม
อยู่แล้ว
100% นะคะอยากจะมีอะไรพูดถึงเพลงของตัวเองก่อนไหม
พูดถึง เพลงใหม่เลยโปรโมทเลยลูกมาถึง
ขอเพลงของตัวเองก่อน
ค่ะ ก็พวกเราเพิ่งออกเพลงไปค่ะ พูดไปก็ Life Boy ก็ฟังได้แล้วที่ YouTube 4EVE อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละค่ะ เห็นคนชอบแล้วก็ปลื้มมากค่ะ ยังไม่รู้จักก็ไปฟังได้อ่ะ
เออ
เนาะแล้วก็แดนกันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเกิดมากๆเลยนะอ่ะวันนี้ให้พันกับตาออมร่วมอวยพรให้กับ KAZZ Magazine นิดนึงค่ะลูก
ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ 17 ปี KAZZ Magazine เนาะก็ขอให้ KAZZ อยู่คู่คนไทยไปตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย
ขอบพระคุณค่ะ
้ ขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะ
เรียกได้ว่า 4EVE เองก็เป็นกระแสมากๆและดังมากๆตอนนี้ mass มากพี่โซ
พูดไป
ก็ Life Boy
เยอะ
ถ้าใครที่ทันคำนี้ต้องบอกว่าคำนี้เนี่ยเขาเคยฮิตมาก่อนเมื่อยุคแบบว่า
ยุคพี่เจมส์
ยุค 80 ยุคพี่โซ
ยุคพี่เจมส์
มาพร้อมๆกับคำว่าแบบรมบ่จอยอ่ะ
ลมบะจอยประมาณนั้นเลย
นะ นี่มาเลยคู่ต่อมาต้อง